นาทีที่นักรบของไทยเข้าไปบุกยึดพื้นที่ได้นะคะพบว่าจุดที่เขาทิ้งเลยอ่ะคุณผู้ชมคือเอาชีวิตตัวเองรอดก่อนเลยที่เหลือคือไม่เอาอะไรไปทั้งนั้นทหารไทยเราได้เข้าไปเห็นนอกเหนือจากบังเกอร์ความเป็นอยู่ของเขาเราไปเจอคลังแสงที่เขาซ่องสุมเอาไว้ด้วยค่ะ
ก็จะบอกทุกคนเลยครับ จะเรียกทุกคนเลยครับ จะบันครับ อืม เราอยู่นี่เรา ไม่ ไปแทก แบตเตอรี่เนี่ย นะครับ ของดีเลย ของดีผมไปครับ อ่ะไปแล้วผม มีมีพัตเตอร์ครับ เทปยาเทปทุกคนยาพวกพวก
คุณผู้ชมมาดูค่ะปากบอกว่าบ้านคนพอเข้ามาดูในบ้านคนเจอมันซ่องสุมทุกอย่างเอาไว้หมดเลยนี่คือสิ่งที่เตรียมจะไว้เล่นงานกับไทยแต่ว่าตบตาด้วยการเอาไปซ่อนไว้ในบ้าน
อืม
มันก็ถูกแล้วไหมที่เราไปบึ้มใส่บ้านทั้งหลังอะมันก็ถูกแล้ว
มันถูกใช้บังหน้า
นี่คือความชอบธรรมที่สุดแล้วอ่ะคุณผู้ชมมันเอาบ้านคนน่ะมาบังหน้ามาดูเถอะค่ะแล้วก็ทำเป็นอ้างว่าไทยเราแหมถล่มบ้านเรือนของประชาชนแต่ประชาชนบ้านเราบ้านคนคือบ้านคนจริงๆมีเจ้าของจริงๆ
อืม ครับ
แต่ว่าต่างๆเหล่านี้ล้วนไม่มีเจ้าของมันเอาบ้านคนที่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่เราแอบซุ่มเก็บซ่อนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะ เห็นแล้วอยากจะนิยามคำสั้นๆให้จริงๆแต่เอาเถอะช่างมันจับได้แล้วยึดได้แล้วก็เดี๋ยวทำลายล้างกันต่อไปแต่ว่าภาพนี้จะเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะคะว่านี่ไม่ใช่บ้านคน
อืม อืม
มันคือการซุกซ่อนมันคือการตบตามันเอาบ้านคนใช้เป็นที่เก็บอาวุธแทบจะไม่ต่างอะไรกับการแอบอยู่ใต้ผ้าถุงอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะ
ครับ อืมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าเป็นเป้าหมายทางพลเรือนเนี่ยไม่ใช่แน่ๆเพราะว่าคุณเอาคนออกไปแล้ว
ไม่ใช่เลยค่ะ
แล้วคุณก็เอาบ้านเขาอะมาทำเป็นแหล่งซ่องสุมกำลังพลกับอาวุธยุทโธปกรณ์นะฮะ
อืม ใช่
เอาอีกจุดหนึ่งที่มีการเผยแพร่ภาพตอนปฏิบัติภารกิจออกมาก็คือสมรภูมิบ้านหนองจานนะครับ ครั้งนี้เป็นการที่ทหารไทยเนี่ยเอายานเกราะออกไป ปฏิบัติการลงพื้นที่ในสมรภูมิ แล้วก็ยิงสู้กับฝั่งทหารเขมรด้วยความกล้าหาญจนในที่สุด สามารถยึดคืนพื้นที่บ้านหนองจานกลับมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยได้ครับ โอ้โหเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับคุณผู้ชมเป็นนาทีที่ทหารไทยอยู่บนยานเกราะแล้วก็ปฏิบัติภารกิจยิงสู้กับทหารเขมรนะครับเป็นการรัวใส่แบบไม่ยั้งไม่มีหรอกนะแบบก้มหัวลงมาแล้วยื่นขึ้นไปแต่มือนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
มันต้องขึ้นไปเล็งทหารไทยไม่กลัวตายอยู่แล้วนะครับนำผืนแผ่นดินไทยภายใต้อธิปไตยของไทยกลับคืนมาสมรภูมิบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเอากลับคืนมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยนะครับตอนนี้เนี่ยฝั่งของเขมรก่อนหน้านี้รุกล้ำเข้ามาปลูกบ้านปลูกเรือนอยู่ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมไปราดเท่าไหร่
ก็ไม่ลง
เออนั่นแหละครับในเมื่อคุยกันดีๆไม่รู้เรื่องสุดท้ายจะเอาประชาชนมาเป็นโล่กำบังก็คงจะไม่ได้ทหารไทยทันทีที่มั่นใจว่าบ้านหลังไหนไม่มีพลเรือนอยู่แล้วแล้วมันเป็นจุดที่ถูกใช้โดยทหารกัมพูชาเนี่ยในการเข้าไปหลบหรือว่าซ่องสุมกำลังพลก็ยิงใส่แบบนี้นะครับเป็นภารกิจของทหารกล้าของไทยแล้วก็บอกด้วยว่า เป็นข้อมูลจากพี่ทหารนะพี่ทหารบอกว่าเบรกมือพังใส่ไม่ยั้งบ้านหนองจานก็คือยิงรัวแบบไม่หยุดเลย
ไม่มีเบรก
ไม่มีเบรกฮะเพราะว่าทหารเขมรเนี่ยกระจายอยู่ตามบ้านเรือนของประชาชนที่จริงๆไม่มีคนอยู่แล้วนะครับซึ่งแผ่นดินนี้ได้เอากลับคืนมาแล้วพี่ทหารเป็นคนพูดเองเลยว่าบ้านหนองจานเป็นพื้นที่ที่ยึดคืนมาได้เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยโดยที่พี่ทหารทุกนายต่างเอาชีวิตแลกเพื่อผืนแผ่นดินของไทยครับ
ครับช่วงนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลายต่อหลายคนได้หยุดครับแต่พี่พี่ทหารเจ็ดจังหวัดที่ติดกับเขมรหยุดไม่ได้ อี โอ ดี เก็บกู้ระเบิดก็หยุดไม่ได้เช่นกันฮะพี่อี
อืม
โอ ดี พยายามจะเร่งกู้เพื่อให้มันทันก่อนหยุดปีใหม่แต่ปรากฏว่าพอไปดูหน้างานแล้วไม่ง่ายเพราะแต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยเขมรมันยิงมากะเอาให้ตายบางที
อืม
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็มีลูกระเบิดกระสุนปืนใหญ่ก็มาเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเดินหน้าค่อยๆกู้กันไปครับ
ครับ
ไร่มัน
อืม
ไร่มันก็มีตะกี้ทุ่งนาทุ่งนาก็เจอเหมือนกันเหตุการณ์นี้ผลสืบเนื่องจากเรื่องของเขมรยิงมั่วยิงซั่วมาบ้านเราประเทศไทย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็ใช้กระสุนปืนใหญ่ก็รัวใส่บานตะไทยบางจุดถ้ามันพังมันแตกบ้านกระจุยบ้านกระจายที่ดินพังเสียหายแต่บางลูกอ่ะพอมันไม่ มันไม่พังเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องพังให้ต้องทำลายวัตถุระเบิดไม่งั้นน่ะระหว่างที่ไปทำนาทำไร่ทำปลูกมันมันอาจจะเกิดระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวเจ้าหน้าที่
อืม
อี โอ ดี ช่วงนี้หยุดปีใหม่แต่น่าจะไม่ได้หยุดต้องเดินหน้าเพื่อที่จะหยุดไอ้ระเบิดทั้งหลายก่อนที่มันอาจจะเกิดอันตรายกับชาวบ้านได้แล้วบางครั้งนอกจากไร่มันนอกจากทุ่งนามันไปตกข้างๆของบ้านคนพอตกข้างบ้านคนแม้แต่เจ้าหน้าที่เองดูก็ยังไม่แน่ใจว่าไอ้ระเบิดที่ตกข้างบ้านคนที่ต่อไปเนี้ยจะนำเสนอให้น่ะมันระเบิดไหมอ้าวดูแล้วไม่รู้เหรอไม่รู้มันมุดไปข้างล่างอ่ะมุดไปข้างล่างมันระเบิดข้างล่างแล้วจะรู้ไหมมันตอบไม่ได้ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องดำเนินการ
ครับ อืม
จุดชนวนระเบิดหากมันระเบิดไปแล้วก็ให้ระเบิดใหม่หากมันไม่ระเบิดก็ให้ระเบิดครั้งนี้ดูอีกทีหน้าจอทีวี
อืม โอ้โฮ
คือภารกิจพี่เขาหลายมิติมากนะ
โห
เออ
เก็บกู้วัตถุระเบิดไอ้นี่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดฮะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงต้องช่วยกันดึงแบบ
โอ้โฮ
ตึ๊บ
เออ
ฝังดินแน่นไปหมดเลยอ่ะ
แล้วข้างล่างมัน
อันมันเท่าขาเลย
มันดินเหนียวด้วยนะต้นอืม
ใช่ โอ้ มันใหญ่เท่ากับตัวเราสองขารวมกันอ่ะ
ครับ
เออ
มันใหญ่ได้ขนาดนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเปิดปฏิบัติการไอ้ตอนแรกที่มันเห็นรูเนี่ยยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วมันมันยังทำงานได้หรือเปล่าก็เลยพยายามที่จะมีการจุดชนวนแชะแชะเครื่องไม่ฟิตสตาร์ทไม่ติด
อืม อืม อืม
ดังนั้นก็เลยอ๋อเข้าใจว่าไอเนี้ยมันคงระเบิดแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เลยทำการดึงออกมาใช้แรงเจ้าหน้าที่โอ้โหกี่นายอ่ะ
โอ้โฮดู
ใหญ่จริง
ค่อยๆชักลากขึ้นมาได้เห็นมันระเบิดข้างล่างอยู่แล้ว
เออ ครับ
ไม่แล้วยิ่งพอเห็นภาพตอนที่มันยังคงเป็นลำเป็นลูกอย่างเงี้ยเข้าใจแล้วว่าทำไมบ้านเรือนถึงได้พังเสียหาย
กระจุย เห็นเสร็จใช่ไหมฮะ
ใช่
มันกระจุยแล้วมันเป็นเป็นกิโลกิโลก็ยังไปได้
แล้วมัน มันแบบ มันมีเหลี่ยมมีคมนะ
ใช่ฮะ
อืม
โหดร้ายจริงนะยิงมาบ้านคนชุมชนอย่างนี้
ครับ อืม
ไอ้ลูกพวกนี้ใช่ไหมคะที่ทำให้ทหารไทยต้องเสียชีวิตอะ
ใช่
เลวร้ายมากจริงนะคุณผู้ชม